สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซุปหน่อไม้ใส่ในบักงาค่ะ
ผู้ใด
กินสูตรนี้แน่จ้า ยกมือขึ้น ก่อนสิเอาหน่อไม้มาซุปก็ต้องอุใส่ใบยานางก่อนเด้อค่ะ เติมรสดีไปจักหน่อย ใส่ตะไคร้แล้วก็ผักอีตู่ลงไปนำจ้า แอนคร้านจี่บักพริกค่ะ ก็เลยถิ่มบักพริกลงในหม้ออุนำเลย อุเสร็จแล้วก็สิมาตำงาค่ะ งาเฮาเอาไปคั่วก่อนเด้อจ้า หอมๆเลย ตำงาเสร็จแล้วก็เอาบักพริกลงไปตำให้ละเอียดแบบนี้จ้า หลังจากนั้นก็เอาหน่อไม้ที่เฮาอุเสร็จแล้วลงไปค่ะ วิธีปรุงรสก็สิใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลา หรือผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวไปนำได้เด้อจ้า ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วก็ยั่วๆให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยจ้า พอมันเข้ากันดีแล้วซิมรสชาติเบิ่งค่ะ ถ้าแซ่บแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้เลยค่ะ ยั่วให้เข้ากันแหน่อีกจักหน่อยค่ะ บ่ต้องตำแฮงเด้อค่ะ เดี๋ยวต้นหอมผักชีเฮามันสิซ้ำเกินไปจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้ใส่ในบักงา ง่ายบ่จ้า ถ้าผู้ใดอยากกินลองเฮ็ดตามคลิปนี้เบิ่งเด้อค่ะ ง่ายมากๆเลย ผู้ใดบ่มักกินงาสิเปลี่ยนเป็นถั่วลิสงคั่วก็ได้เด้อค่ะ หอมๆมันๆแซ่บคือกันจ้า เป็นจั่งใดจ้า เมนูนี้ถูกใจทุกคนบ่ ถ้าทุกคนมักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย